เดี๋ยวพี่เอกจะพาไปดูปลากัดป่าพัฒนาลายไทยนะครับเอเลี่ยนนะครับมาดูดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับ insert ภาพใกล้ๆทุกคนได้ดูเลยนี่ตอนนี้เบื้องหน้าที่เห็นอยู่คือเป็นปลากัดป่าพัฒนาในส่วนของลายไทยนะครับ อันนี้เป็นปลากัดป่าเอเลี่ยนนะครับ ดูสีนะฮะน้ำเงินที่ตัวเนี่ยเนียนกริบเนียนกริบเนียนกริบและที่สำคัญคือลวดลายที่กระโดงที่ครีบบนนะครับ เห็นไหมลายแบบพลิ้วมากเลยนะรายละเอียดมากเลยนะครับ แล้วก็ที่หางเนี่ยลายก็ขึ้นด้วยนะฮะอันนี้คือลักษณะเด่นของปลากัดป่าพัฒนาลายไทยนะหรือว่าเอเลี่ยนนะครับนี่ฮะนี่คือความภูมิใจของคนไทยนะตัวนี้สายพันธุ์นี้คนไทยบีดขึ้นมานะครับ มีที่เดียวในโลกที่ประเทศไทย ตอนนี้ต่างชาตินิยมมากๆครับ กระแสปลาตัวนี้มาแรงมาก ตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้ได้ที่2ถัดมาอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ไม่เบานะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ที่3นะฮะพี่เอกมองว่าตัวนี้น่าจะได้แชมป์นะฮะตัวนี้ลวดลายดีมากกลางดีมากยืนน้ำดีมากจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่านี่นะฮะพี่เอกไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนไทยถึงพัฒนาได้เก่งตัวนี้นะภูมิปัญญาคนไทยมันระดับโลกครับน้องๆสวยไหม
ที่ไหนมีปลากัดเจอกัน